สวัสดีครับ เอฟ ซี ลูกแพรไรพ่อนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือชุดนะครับ ชุดที่ลูกแพรไรพรเพิ่นเอาไปซักรีด
สิมาเก็บ
แล้วก็เอามาห้อยไว้ให้ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นบุญตานะครับ
โอ้โหปานนั้นเลยบ่
โอ้ยบ่ได้ง่ายมาง่ายนะครับ ชุดแต่ละชุดนี่ครับ มีที่ไปที่มามีเรื่องเล่า มีเรื่องเล่านะครับ
คิดกัน
มีการสอบออกมา
อ่านะครับ นี่เจ้าของเพิ่นนั่งอยู่นี่ครับ นางต้องมองอยู่นี่ล่ะนี่
สวัสดีครับ
ชุดแต่ละชุดนี่มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่า
อืมบ่แม่นมีเรื่องโซดาเด้เรื่องเล่านะครับ
โอ้อันนั้นเรา
ครับอ๋อเล่าเล่านะ
เล่าคือการพูด
อ๋อครับ
เล่าเรื่อง
นี่ครับ ชุดงามๆสวยๆนั้น
อืม
ในสี่ตัวหาตัวนี้ผู้ใดฮู้บ่ว่าชุดใดเป็นชุดผู้กองนาหารนะครับมันสิมีนะครับ มันสิมีชุดเป็นผู้กองนาหาร
ใช่ เออ
นะครับทางนี้เลยนี่
ทางนี้โอ้นี่บอก
อีกทางให้เธออยู่ใส่บุ
เออ
หลีกทางเธอเอาคือบ่เห็นหลีกทางเธอ
ไปอยู่ในตู้คนน่ะ
เออนี่
ทางเธอยังกระตุก
อีกทางไงเธอบ่ท่านได้ออกมาโชว์นะครับ
อืมรู้อยู่ละ
แต่ให้เบิ้งเบิ้งเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ เบิ้งเป็นตัวอย่าง
ไม่ห้างมหาเสน่ห์ก็มี
อยู่ในนี้เห็นบ่
บ่อยู่บ้านอาจารย์แร่เราเอาไป
แม่นครับ
หกห้าชุด
นี่ครับ มีแต่ชุดงามๆรอๆนะครับ
เอาบ่แม่นให้เพิ่นให้เพิ่นไปอันใส่ไหม
เนี่ย ชุดนี้เริ่มต้นอยู่สองร้อยนะครับสองร้อยยูโร <laughs> วันคนท้ายรูปรอคนเก๊กไว้นู่นชุดนี้เตรียมไว้ครับ เตรียมไว้วันที่ห้าพรุ่งนี้นะครับ แมวล่า แมวล่าน้อยของหนุ่มโจโยมนินนะครับ เพื่อที่จะไปปะทะกับ
เอาเอาเอาไปโชว์ซื้อ
เอาไปโชว์นะครับ
โชว์โชว์เป็น background ที่กับเป็นสีสันเอาไปเป็นสีสัน
ไป ครับ ครับเป็นสีสันแล้วก็ไปปะทะกับยายแหลมนะครับ
นะ นี่ล่ะสุรูแพ้ว่าจังซี่
นี่ครับนี่แหละชุดมันจะได้มีที่ไปที่มาและถามเรื่องเล่าว่าชุดนี้ที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับ
อ่า
นะกับเบิ้งเอาถ้าเบิ้งรอเบิ้งเอาพรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นนะครับสองทุ่มนะครับ อย่าลืมเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปในเพจของสาวน้อยแล้วก็พรุ่งนี้ผมเอาจะเอาลงเพจ
มันต้องเอาเรคคอร์ด
เอาลงเพจลูกแพรไรพรแล้วก็ช่องมันต้องถอนให้ขอนด้วยนะครับ เพจลูกแพรไรพรนะครับ เข้าไปกดติดตามได้นะครับ คือจะมีรูปลูกแพรยืนเตะท่าใส่เสื้อลายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ป่ะตัวนี้ ตัวนี้นะครับ
รักเก่งขาว
นี่ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ ยืนเอาขาขางขางขวานี่ง่อยตังนะครับ
มีช่วงเรียนเดียว
<laughs> นะครับ แล้วก็ชื่อเพจว่าเพจลูกแพรไรพรเข้าไปกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อสิมีคลิปมีหยังลงไปแล้วก็อาจจะมีการไลฟ์สดมีหยังลงไปเนี่ยก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันนำนะครับ แล้วก็ช่องมันต้องถอนเรคคอร์ด
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็อย่าขามโฆษณานำเด้อพี่น้องเด้อมันมีทั้งหมดสองช่องก็คือช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดแล้วก็ช่องลูกแพรไรพรนะครับ เบิ่งได้ทั้งสองช่องนะครับก็ฝากพี่น้องไว้นำนะครับ นี่คือชุดของลูกแพรอุไรพร แค่ เสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งไม่ใช่เสี้ยวหนึ่งคือส่วนหนึ่งของ ของชุดที่ยังไม่เอามาห้อยให้ดูนะครับ อันนี้คือเอาแค่ส่วนหนึ่งมาห้อยให้ดูนะครับ
กางเกงตั้งหากเด้อ
กางเกงตั้งหากรองเท้าตั้งหาก
ตามรองเท้าอีกอยู่
อ่ากางเกงตั้งหากรองเท้าตั้งหากเด้อพี่น้องเด้อกะ บอทายเง่านะครับคลิปนี้เขียนคลิปสั้นๆนะครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นตัวอย่างก่อนกะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ